สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะในบรรยากาศสีครึ้มๆเนาะมื้อนี้สาวบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งเครื่องปลูกเฮาเนาะพี่น้องที่สาวบิวอันปลูกอัน ผักนั่นแหละพี่น้องปลูกผักไว้อันแถวอันคันหนองสระใหญ่เฮาหั้นแหละเนาะและตอนนี้สาวบิวก็อยู่โคกหนองนาเฮาคือเก่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามครึ้มๆเนาะก็บ่ได้แดดเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันครึ้มฝนเนาะ ก็มื้อนี้สาวบิวก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไป เลาะเบิ่งสวนผักเฮาแถวอัน แคมหนองสระแล้วก็สิพาไปเบิ่ง เอ่อบ่อเลี้ยงกบบ่าวจำพรเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะแต่ทางที่นี้เราก็ยังบ่ทันได้เอากบมาลงหรอกเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ โอ้บรรยากาศลมพี่น้องลมยามค่ำเนาะ ทางหลังสาวบิวนี่ก็สิเป็นบ่อน ล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะพี่น้อง สิมีน้ำหลายขนาดเลย แฮงน้ำเปิดดนเท่าไรแฮงเค็มพี่น้อง ไปเดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ลงไปเบิ่ง สวนผักเฮาเลยเนาะไป บรรยากาศเนาะพี่น้องเพิ่นโลกาเลยเนาะแต่นาเฮาก็ยังบ่ทันได้โลกดอกพี่น้องเอ้ย อ่าบ่อน นาสบิวก็แห้งแล้งแห้งเลยเนาะพี่น้องแนมไปกะ ก่อนถ่ายข่าวอยู่เนาะ น้ำนี่ถึงว่าหลายขนาดพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็ครึ้มพี่น้อง เดี๋ยว สบิวก็สิลงไปพู้นแหละเลาะแคมหนองเฮาพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวจำพรเพิ่นสิเฮ็ดโต๊ะนั่งพี่น้อง โต๊ะเวลากินข้าวกินน้ำอยู่ลุ่มเนาะ แถวนี้ก็สิตัดหญ้าออกเบิดพี่น้อง ถึงว่าแล้งขนาดเลยเนาะปีนี้ปกติเฮาจนสิแล้วได้พี่น้องดำนาเนาะ ไก่เอามาแต่นาโคกเพราะว่าเพิ่นสะข้าวหยอดหั้นแหละ แล้วก็สะก้าหั้นแหละพี่น้อง ปลาเฮาก็ใหญ่แล้วได้ประมาณ สองสาม นิ้วได้แหละพี่น้อง ส่วนลาปลากดนี่สิบ่เห็นเพิ่นขึ้นมาเนาะ สิเห็นแต่ปลานิลปลาปากปลาข้าวมันพี่น้อง ปลาปากนี่เริ่มใหญ่ขนาดเลยเนาะ ปลาอีสังปลานิลปลานิลมันบ่เพิ่นว่าพี่น้องใหญ่กว่าหมู่แล้วปลานิลมันเนาะ เฮาสูบน้ำเข้ามาก็ได้แต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยแต่โพนน่ะยังบ่เต็มอยู่เนาะ คันสิมีก็มีเลาะห้องอันนี้นี่ ปลาก็ใหญ่แหละพี่น้องหัวอาหารสบิวก็สิเบิดกระสอบหนึ่งเลยเนาะเฮาก็ เกลือมื้อละถ้วยแหละพี่น้องบ่ได้เกลือหลายดอกเนาะ จักแห้งบ่แห้งพี่น้องนี่ กกหัวสิไคเนาะหรือว่ากกตะไคร้เฮากะ เหี่ยวเลยนะ <laughs> อันนี้สิเป็นมะพร้าวกะทิพี่น้องบ่แม่นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมเนาะ เป็นพร้าวกะทิอันนี้แต่ว่า พร้าวน้ำหอมหัสบิวสั่งแหละพี่น้องแต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เอามาเนาะเพิ่นว่า ประมาณ พุ่นแหละพี่น้องเบิดเดือนนี้เพิ่นสิเอามาเนาะนี่ อันนี้อีพ่อเพิ่นปลูกพี่น้องปกติเพิ่นสิเอาไว้ตั้งไว้อยู่เทิงแต่อีพ่อเพิ่นปลูกพังเทิงอันหน่วยมันเลยเนาะ แต่เฮาก็ปลูกบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าเฮายังน้อยเพิ่นว่าอายุยังน้อยแล้วเพิ่นบ่ได้อัน บ่ให้ปลูกอายุสิสั้นพี่น้องเพิ่นก็เลยให้อีพ่อให้ผู้ใหญ่เพิ่นปลูกให้อีพ่อปลูกเนาะ แต่ต้นมะฮุ่งอยู่เฮือนข่อยนี่โอ้ยหมากดกขนาดพี่น้องไปกินสุกเนาะ กาดมีตายต้นหนึ่งพี่น้องกระหันกระติดเบิ่นเนาะสบิวเหี่ยวแห้งอะไรพี่น้อง หมากหมากตะปุงนี่ก็ยังเหี่ยวเนาะมันก็ผู้ อันความความมันร้อนมันแดดจากสำใดพี่น้องเหี่ยวขนาดเลย เป็นบรรยากาศครึ้มขนาดพี่น้องคือขนาดเนาะ คือสิตกแต่บ่ตก เป็ดสบิวกับ ตายหลายเติบเป็ดน้อยตอนนั้นแหละ เฮาสิปลูกเลาะปลูกหมักถั่วเลาะแคมคันพี่น้อง นี่อันนี้ อันนี้สิเป็นต้นหมักถั่วปีฮะเนาะ นี่พี่น้องต้นหมักถั่วเฮาอันนี้ บ่าวจำพรเพิ่นใส่ฝุ่นกับใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ นี่ใส่ปุ๋ยเล่ง ตะกี้มันอยากตายแล้วพี่น้องพ้นห้วยเลยใส่ปุ๋ยแล้วสัตว์เลยเนาะแล้วก็ป้าเลยเฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบัดนี้เนาะ ก็สิป้าเป็นธรรมชาติของมันเองใส่ฝุ่นขี้ไก่เอาบัดนี้ขี้เป็ดเอาสบิวปลูก พอดีหอบคันพี่น้องแต่ว่าเป็นคนครัวสิเป็นเบาจำพรกับอีพ่อเนาะ นี่ ต้นนี้ก็ได้พี่น้อง งามบ่เจือ ก็สิปลูกเลาะเลาะเลาะไปนี่แหละนี่ แม่นเบิดเลยพี่น้อง โอ้มันเริ่มอันนี้แล้วอันนี้ พี่ไอสิขึ้นแล้วอันเนี้ย บ่ได้โฮดมันซ้ำพี่น้องเอ้ยถ้าแต่น้ำพ่นนะ พ่นบ่ตกนี่ตายเบิดคันสิโฮดก็บ่ไหวหั้นแหละพี่น้องสายยางบ่ถึงเนาะ แม่นเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเลาะแคมคันไปนี่นี่เนาะ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เลี้ยงกบบ่าวจำพรเลยเนาะ บรรยากาศขนาดคักขนาดพี่น้อง อยู่นาสบายสบายเนาะแบบ ใครอยู่บ้านแล้วสิวุ่นวายเด้อพี่น้อง วุ่นวายแล้วก็เงียบแน่เนาะเพราะว่าคนออกไปนอนไห้นอนนาเบิดแหละเพราะสบิวก็ดำนาและดำสิลงดำนาพี่น้องจะสิได้นอน ดำนาแต่เช้าเนาะ มาก็มาน้ำหลัง ก็อยู่เมื่อไห้เมื่อนาคือเก้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสบิวก็สิพาเบิ่งอัน แปรมพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งนำกันเนาะว่าอันวอเลี้ยงกบบัจพรสิเป็นอะไรพี่น้อง สิได้กินสิได้ขายอยู่บ่เนาะปะเดี๋ยวสบิวก็สิพาเข้าไป แต่ก็ยังบ่ได้เอากบมาลงดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ยังอ้อมบ่สุดแต่นี่นี่น้อยเดียวพี่น้องยังบ่ทันได้มัดเพราะว่าบ่อนนี้สิเอาไว้อัน ไดน้ำ นี่ นี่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 พี่น้องอ้อมแต่ก็ยังบ่ทันได้ พัง ตัวตีนมันเนาะ โอ้ย แต่ก็ได้น้ำ <laughs> ได้น้ำเต็มพี่น้องเต็มสระนี่เนาะแต่ก็สบิวก็ไปขอสอนเอา กุ้งอยู่ในหนองอยู่วัดอะไรพี่น้องนำครูบาเพิ่นเนาะ มาปล่อย โอ้ยอยากลิ้นเด้เนาะพี่น้อง ถ้าอยู่เมืองไทยข้อยเห็นในอันสระเพิ่นจั่งซี้แหละเนาะคือสิโตนต้วมเลยพี่น้องเอ้ย คือสิเย็นขนาดเลย <laughs> โอ้ปลาซิว ปลาซิวบ่จำพรเพิ่นก็เอามาปล่อยปลานิลน้อยก็มีให้ได้พี่น้องตัวใหญ่เลยเลยเนาะ นั่นก็สิเป็นสระเพิ่น ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่นี่ลักลงเลยพี่น้องเอ้ย อืมปลาปลาซิวทองปุ้งหลายขนาด มื้อเช้านี่เพิ่นกับมืออัน ไปใส่เอากุ้งพี่น้อง ใส่เอาวัดเฮาสอนหั่นแหละเนาะ แต่ก็ยังซองคุ้มนี่ซองคุ้มนี่เพิ่นสิปล่อยปลาดุกใส่ปลาดุกนาพี่น้อง แล้วก็ปะน้ำไว้บ่อนเลี้ยงกบหั่นแหละกบเฮาก็สิมีกบนาแหน่แล้วก็กบ พันธุ์แหน่พี่น้องเอามาให้มันผสมพันธุ์ให้มันเป็นกบอันลูกซอดพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้เนาะ เด้ อ้าปลาซิวทองปุงหลายขนาด ตอนนี้สบิวกะพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเนาะเลาะโคกน้องนาเฮากะ คือเห็นอะไรพี่น้องกะน้ำกะยังบ่ทันได้เต็มสระเนาะ คันปีนี้พ้นดีอ่า ท้ายปีเนาะพี่น้องหัวปีบ่ดีปานใดเนาะเพราะว่า ปกติเฮานี่พากันแล้วได้พี่น้องเอ้ยดำนาปีนี้ถึงว่า เฮาพากันเฮ็ดนาลำบากประมาณสองหรือสามปีแล้วแหละพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่ากระเต็กกว่าเก่าเนาะก็สิมีอันบางบ่อนพี่น้องพ้นเที่ยวเนาะบางบ่อนเพิ่นก็แล้วแหละพี่น้องคือทางทัดโพนหรือว่าบ้านไผ่นาเตยนะบ้านนาซานเพิ่นแล้วเบิดแหละพี่น้องเอ้ย สาวบิวอ่าไปทำบุญนั่นแหละกายไปโอ้น้ำบ้านเพิ่นนี่ขาวจังอยู่พี่น้อง แต่บ้านสาวบิว <laughs> ขี้ฝุ่นไงกุ้มกุ้มเนาะบางบางหน้าเพิ่นก็สูบน้ำดำอะไรพี่น้อง แต่หน้าข่อยนี่คือบ่มีน้ำสูบเนาะ ก็พู้นแหละรอให้ปีหน้าเนาะ จั่งสิสูบได้คำพ้นดีท้ายปีเนาะเราจั่งสิได้ น้ำเต็มสระเฮาหั้นแหละ ทางหลังนี่ก็เป็นตาหลินได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่เป็นตาลักโตนอยู่ได้เนาะเพราะว่าอันนี้ก็สิเป็นอัน บ่าวจำพรเพิ่นสิเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องแต่เพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดดอกเนาะ บ่เคยเฮ็ดบ่เลี้ยงกบจักเทื่อแต่เพิ่นก็เบิ่งใน YouTube เนาะศึกอ่าศึกษาใน YouTube หั้นแหละพี่น้อง แต่เพิ่นก็สิลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะ คือไร่นี่สาวบิวก็สิบ่ได้ดำนาเนาะสิ หว่านข้าวหั้นแหละพี่น้องให้กบอยู่เนาะเพราะว่ามันก็ไร่ใหญ่เติบหั้นแหละเนาะ กบก็คือสิไปทั่วทีปหั้นแหละถ้ามันออกไปนอกก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องก็ ไว้ให้ หลายคนมาหาขุดนั่นแหละเนาะก็สิได้กินนั่นแหละพี่น้องก็สิบ่อึดแนวอยู่แนวกินถ้ามันออกไปก็ได้เนาะ ก็ พู้นแหละพี่น้องก็สาวบิวก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถ่ายไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆให้แหละเนาะก็หลายๆคนก็สาวบิวคือบ่เห็นค่อยลงคลิปพี่น้อง ก็สาวบิวก็บ่ค่อยได้ลงคลิปหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่า ถ้าเราลงคลิปก็สัญญาณมันบ่ค่อยดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็สาวบิวลงตั้งแต่เช้าก็จนเที่ยงหรือว่าจนตอนบ่ายเนาะพอดีบัตรบัตรเติมเงินนี่เบิดตั้งสองใบพี่น้องบางเทื่อสิลงได้เนาะ ก็ถึงว่าลงลำบากแน่พี่น้องเอ้ย อัน เพิ่นอันเอาหลักสัญญาณโทรศัพท์ไปหั้นแหละพี่น้องเพิ่นเบิดเซ็นสัญญาแล้วเพิ่นก็ รื้อหั้นแหละเนาะเพิ่นให้รื้อออกแต่หน้าเพิ่นหั้นแหละก็เลยบ่มีสัญญาณเนาะ หรือว่าช่อง YouTube แต่ละช่องก็ผู้ใดออกไปเอาคลิปลงอยู่อยู่นอกพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดี